สวัสดีครับ เพื่อนๆ ช่อง YouTube กิ๊กโกโก้ทุกท่านนะครับ เมื่อเช้านี้ตอนนี้ผมสิพาเพื่อนๆมาเยี่ยมชมบ้านสวนครับผม เป็นรีสอร์ท บ้านพักกึ่งรีสอร์ทนะครับของครอบครัว เล็กๆครอบครัวหนึ่งนะครับที่มาใส่วิถีชีวิตอยู่ บ้านนอกชนบท ที่แสนจะอบอุ่นและบรรยากาศสวยงามครับ เดี๋ยวผมสิพาไปสัมภาษณ์ เพิ่นเด้อครับว่า เพิ่น เป็นจังใดมาจังใดครับ ถึงได้กลับมาใช้ชีวิตอยู่ เราก็มักวิถีชีวิตแบบนี้ครับผม แต่ก่อนเพิ่นก็ไปโดนเดินทำงาน วิถีชีวิตคนเมืองมาครับ แล้วก็ อยากค้นหาชีวิต ความสุขที่แท้จริงของชีวิตครับ เพิ่นก็เลยมาอยู่ ปักหลักฐานอยู่วิถีชีวิตบ้านเฮาครับ สวยงามครับผม บรรยากาศดีครับร่มรื่นครับ นี่ครับ อันนี้พ่อใหญ่ของบ้านครับ
กินบักทั่ว
อันนี้เป็นพ่อใหญ่ของบ้านครับผม มะกรูนี่กินได้ครับบ่มีสารเคมีครับ
เก็บกินเลย
เก็บกินเลยครับพี่น้องกรอบๆครับ หมากัดบ่ล่ะ <laughs> หมากัดบ่ กัดได้คนแปลกหน้าบ่ สิพามาชมรีสอร์ทเลยครับ บ้านพักชายทุ่ง ที่แสนจะสบาย อันนี้มันบ่บ่เป็นมิตรกับอันคนแปลกหน้าครับผม ต้องระวังในจังหน่อยครับ ให้เป็นพระเอกเลยครับ นี่เถียงน้อยครับ บรรยากาศอยู่แบบธรรมชาติครับผม ผมสิพามาชมครับ เพื่อเป็น แนวคิดสำหรับคนที่มีพื้นที่ และก็บรรยากาศดีๆฮ่าเย็นครับพี่น้องเอ้ย อากาศเย็นสบายเลยครับ หรือว่ามันเป็นอากาศช่วงหน้าหนาวครับ ถอดรองเท้ากันเลยครับสิขึ้นสิขึ้นบ้านงามครับ สไตล์โมเดิร์น กึ่งรีรีสอร์ทครับผม อ่า ขอดูคร่าวๆหน่อยครับ โอ้โห น่าอยู่ครับ น่าอยู่มากเลยครับ พามาเบิ่งเด้อครับ สวยงามครับ สไตล์โมเดิร์นครับ มีไฟฟ้าพร้อมเรียบร้อยเลยครับนี่ครับ เพิ่นใส่เครื่องปั่นครับผม โครงการเพิ่นสงสัยสิ มันสวยงามครับพี่น้อง สร้างสไตล์โมเดิร์นเลยครับ เบิ่งเอาครับ นั่งจิบกาแฟอยู่มุมนี้ครับ มองไหม ทะเลน้ำจืด เขื่อนนิอมนิคมน้ำอูนครับผม มุมนี้เลยพี่น้อง สวยงามครับ เจ้าของรีสอร์ทนั้นนอนครับ กรีดยางเมื่อยครับ ว่าสิไปสัมภาษณ์อยู่หันนอนซ้ำบรรยากาศดีครับ สวยงาม ทิวทัศน์สวยงามครับผม ผมสิพาเบิ่งนี่ครับ พาเบิ่งรอบๆนะครับ ผมละมักครับ มักแต่บรรยากาศนะครับ ทิวทัศน์ริมเขื่อนครับผม ตรงนี้มันเป็นปลายปลายเขื่อนนะครับ เป็นส่วนหนึ่งของเขื่อนนิคมน้ำอูนครับ พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศครับ บ่ต้องเลี้ยวไปทางใดแล้วเจอแต่ตึก ภูเขาตึก ภูเขาอิฐ ภูเขาปูนครับผม อันนี้ธรรมชาติล้วนๆครับ แต่มีเสริมเติมแต่งก็เสาปูนครับผม เที่ยวมากันรั้วเพื่อกัน ป้องกันควายครับ พูนครับ ไปหากินอยู่แถวพูนครับผม อันนี้ผมถ่ายไปคลิปที่แล้วนะครับ สวยงามครับ บรรยากาศดีครับ บรรยากาศ บรรยากาศครับ เน้นที่บรรยากาศและทิวทัศน์นะครับ นี่มองจาก ระเบียงข้างนี้ลงไปครับ ตรงทางขึ้นมา ห้องพักครับผม ดีไซน์ได้สวยงามครับ เข้ากับบรรยากาศธรรมชาติครับผม แตบแตบแตบ ทำอะไรกินครับ
โอ้ยต้มหอยจ้า
น่านเห็นไหมครับ มาอยู่ธรรมชาติกะกินธรรมชาติครับผม ต้มหอยครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งเด้อครับขออนุญาตเด้อครับ
นี่จะหอยแล้วยังคนเด้อ
วิถี บ้านบ้านห้อยหลีนี่ครับผม นี่ครับต้มหอยเลยครับผม นี่ครับเป็นในหน่วยใหญ่บ่ครับอ้าพี่น้อง นี่ครับหน่วยบักใหญ่ครับผม หอยเชอรี่สีทองนี่ครับทองใหญ่ครับครับ ว้าดผมเอาไปเลี้ยงมันสีได้ตัวใหญ่ส่ำนี้บ่ฮึ ผมสิมาหางมแม่พันธุ์มันจะ ไปปล่อยไว้อยู่ครับผม นี่ครับให้เบิ่งเลยครับอย่าเบิ่งมือเด้อครับเบิ่งหอยเด้อครับผม เบิ่งมือคนไทยแล้วมันสิเห็นอันเล็บขบครับ นี่ครับหอย
ละแปรงฟันละมั้ย
หอยเชอรี่สีทองแท้ครับเพิ่นกำลังต้มเดือดๆเลยครับผม นี่ครับ กินอยู่ ใต้ทุ่งนาครับ ใต้รีสอร์ทครับ นี่ครับทั้งรางอีหลีเด้อครับนี่ครับบ่ได้โม้ครับผม นี่ครับกำลังเดือดๆเลยครับพาเบิ่งครับผม เชื้อเพลิงก็บ่ต้อง ใส่แก๊สให้ยากครับ ประหยัดอีกครับเอา เอากิ่งไม้ยางแห้งนะครับมา แล้วก็ได้ไฟแรงดีครับผม นี่ครับใช้วิถีชีวิตธรรมชาติครับอยู่กับธรรมชาติครับผม เป็นครอบครัวเล็กๆครับ สามคนพ่อแม่ลูกครับผม ออกมาพักเล่นอยู่กลางทุ่งนา
โอ้ย
ถ่ายแน่ถ่ายแน่เนี่ย
โอ้ย
ถ่ายแน่ธรรมชาติธรรมชาตินี่ธรรมชาตินี่
หน้าก็บ่ได้ล้าง หน้าไม่ได้ล้าง
ธรรมชาติธรรมชาตินี่
ไม่ได้ล้างหน้า
ไม่เป็นไรนี่เรามาอยู่กับธรรมชาติ นี่ครับ เจ้าของรีสอร์ทเพิ่นกำลังนอนเพิ่นเมื่อยกรีดยางครับผม เดี๋ยว ถ้าคนติดตามหลายๆคลิปนี้เด้อเดี๋ยวผมสิมาสัมภาษณ์เพิ่นอีกเที่ยนึงเด้อครับ ว่าเพิ่นมีแนวคิดจังไดครับที่กลับมาอยู่บ้านเฮาแต่ก่อนเพิ่นไปเฮ็ดงานเฮ็ดการอยู่กรุงเทพกรุงไทยเนี่ยครับ เพิ่นเลยก็เลยรักชีวิตแบบนี้เลย มาอยู่บ้านเฮาครับมีความสุขครับ มีความสุขแบบบ้านๆอยู่แบบครอบครัวครับผม ถ้าอยู่กรุงเทพป่านนี้ลูกไปทางพ่อไปทางแม่ไปทางครับ อยู่นี่นะเสาร์อาทิตย์พ่อแม่มาอยู่เถียงนาครับผม ใช้ชีวิตแบบครอบครัวครอบครัวแบบอบอุ่นอบอุ่นครับแบบนี้ มีหอยกินหอยครับ มีปลาก็เอาอวนไปดักครับ บ้านอยู่ใกล้เขื่อนครับผม เรื่องโปรตีน บำรุงร่างกายบ่ต้องย้านครับผม มักคักแต่หอยเชอรี่นะครับนะครับ
อากาพญาคือเหล้าขาวบ่
หน่วยใหญ่ครับผม นี่ครับเชอรี่แท้ครับ เชอรี่เชอรี่หรือหอย เชอรี่ได้เนี่ยเนาะ
ของเชอรี่
หนึ่งสองสามนี่ ถ้าว่าหอยปังเพิ่นว่าสิมีสีเขียวหั่น ตูดมันเนี่ย
บ่มีหอยปัง
อืมอันนี้หอยเชอรี่เพิ่นว่านะ อ๋อหน่วยใหญ่ครับพี่น้อง ผู้ใดสนใจอยากได้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ละ เม่นเข้ามาเลยเด้อครับ อยู่นิคมน้ำอุ่นครับทรงครับ ใหญ่ๆซ้ำนี้คู่ละสองร้อยครับผม
ปิดแล้วบ่
อ่าสำหรับคลิปนี้ก็
ไม่ปิดเหรอ
พอสมควรแล้วครับผมให้ พี่น้องที่อยากสัมผัสธรรมชาติอยู่กับ เปลวไฟ อันร้อนรุ่มจาก กิ่งยางครับผมไม่ใช่จากแก๊ส ขอฝากคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้เด้อครับ ความสุขที่ปลายนา กระท่อมริมเขื่อนนิคมน้ำอูนครับผม สวัสดีครับ